นั่นแหละตึง ไอ้ ชวนชมชวนชมนี่มาก่อนก็เรียกอะไรนะตอนแรกนะ
ก้อม
ฮะ
ต้นก้อม
ไม่ใช่แลนต้มเหรอ
นั่นตุ้มมันก็อย่าแต่บาเราบาท่าเราก็อย่าก้อม
สมัยสมัยค้อมเรียกสมัย
ก้อมแล้วแต่ว่าโยนก็อยากหลั่นตุ้ม
อ๋อถึงงานมาเป็นชวนชม
อืม
ซึ่งตอนนี้นี่ตอนนี้นี่ไอ้กี่กี่ปีที่พอจำความได้ ไอ้
โยแล้วโยแล้ว
แม่เลย
อืม
อันนี้ว่าตอนที่แม่เด็กๆตอนที่เด็กๆมาในวัด ก็มีแล้ว
มีแล้ว
อ๋อตอนนี้ว่าก็ร้อยปีได้เลย
อืมอืม
ร้อยปีตามที่ที่ว่านะ
อืม
อ๋อนี่ก็เป็นลันทม ชวนชมค้อม ค้อมลันต้มชวนชม ก็อายุ ร้อยปีร้อยปีตามที่ อ่าแม่ท่าน ต้องได้เพ่งได้ยืนยันครับ นี่ก็เป็นวัด อ่าเก่าแก่นะครับวัดไชประดู ถึงก็มี อายุมาเป็นร้อยปีแล้วครับวัดนี้ครับ บรรยากาศนะครับกล้อง วัดไชประดู ถึงก็ ให้ถือว่าเป็นแดนเข้าช้างนะครับ ก็จะมีบ้านแวกล็อกกับบ้านไชประดูนะเป็นรอยต่อ และเป็นตำบลตำบลตะแพน กับตำบลข้อปูก็เป็นแดนเท่าตำบล ครับนี่บรรยากาศนะครับกล้อง วัดใน ปัจจุบันนะครับ